สวัสดีค่ะ Mommy Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราตามที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ เราจะมาหนีเที่ยวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ Khaoyai ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะถึงที่พักละอีกแป๊บหนึ่ง เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศอันแสนจะสวยงาม ของทิวเขาป่าไม้ แล้วก็ภูเขา แล้วมีสระว่ายน้ำไหมพี่ป๊อปขา มีค่ะ พี่ป๊อปอยู่ไหน พี่ป๊อปอยู่กับจิ๋วจิ๋วนะคะ โอ้ไม่ได้มีความรู้สึกแบบตื่นเต้นดีใจร่าเริงลันลาแบบนี้มานานมาก หลังจากที่โดนขังด้วยโควิดไปที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ออกมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันเลยใช่ไหมคะป๊าป๊าคะ นานมากๆขนาดที่ป๊าป๊าเนี่ยเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านมากที่สุดนะป๊าป๊ายังมีความรู้สึกคือได้ยินวันหนึ่งป๊าป๊าบอกว่า โอ๊ยอยากไปเที่ยวแหละ <laughs> คือนานขนาดที่คนชอบอยู่บ้านแบบ เจรจาด้วยคำพูดนี้ออกมาได้ คือแบบว่ามันนานมากๆจริงๆป๊าป๊าทำงานที่บ้านจะครบ1 ปีแล้วนะ เนี่ยโควิดมาแล้วลอก2อีกแล้วเรายังไม่ได้ไปไหนเลยมันคือความรู้สึกที่แบบเหมือนโดนปลดปล่อยอะแบบ ตอบโจทย์ชีวิตมากเลยคือฉันจะต้องได้เที่ยวอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่พักให้เพื่อนๆดูกัน แต่ว่าวันนี้น่าจะ ถึงเย็นแล้ว6 โมงแล้ว เดี๋ยวเรามาทำคลิป พาเพื่อนๆชมบรรยากาศที่พักนะคะ เที่ยวเผื่อนะทุกคน ดูความสวยงามในคลิปนะคะ ถึงที่พักแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คอินกัน อะดึงดึง <laughs> จิ๋ว ป่ะไปได้เลยค่ะป่ะถ่ายได้เลยเต็มที่เลยป่ะ ไปเลยป่ะ
จริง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  บึ้ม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 
พรุ่งนี้ถึงจะเห็นความสวยงาม เพราะว่าตอนนี้เรามาถึงคือ เย็นและ มืดแล้วแวว ไปเลย คุ้นยังคุ้นยัง คุ้นไหมคะ ที่พักเราแล้วค่ะ นี่เราอยู่ห้องนี้ค่ะ ถ้าเราเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเซตให้ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มา set baby cot ให้นะคะ ฮัลโหล เป็นไงบ้างคะที่นี่สวยไหมคะ
ดูสิคะรูปได้รูปสวยมาก
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ อันนี้คือห้องพักของเรานะ
อ่านด้วยค่ะทุกคน
มีอ่างด้วยค่ะ แต่ว่าคนนี้ไม่ยอมลงมาเลย โอเคสวยไหมคะพี่ป๊อปชอบไหมคะจำได้หรือยัง จำได้แล้วเนาะว่าเราเคยมาพักที่นี่จะดูเราเคยมาพักที่นี่ตอนที่จิ๋วๆตอนที่พี่ป๊อปเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ตอนนี้พี่ป๊อปโตแล้วดูแลน้องได้แล้ว ตุ๊ด เจ้าหน้าที่เอากระเป๋ามาให้ วันนี้นะคะเราก็จัดของเรียบร้อยแล้วเรา มาดูระเบียงข้างนอกกันวันนี้ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ มาถึงตอน6 โมงกว่าตอนนี้ก็น่าจะทุ่มแล้วที่คุณแม่ทำคลิปอยู่ ตอนนี้คุณแม่อยู่ระเบียงนอกบ้านแต่ว่าอยู่ในภายในบริเวณ ในห้องอยู่นะคะข้างนอกจะเป็น เรื่องเป็นอ่างน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างบรรยากาศแต่พอ ตกเย็นมาแล้วอากาศมันเย็นเนาะ จิ๋วจิ๋วครับทีแรกจิ๋วจิ๋วก็ร้องไห้นะก็จะมีนี่ค่ะ กระมังของพี่เขาเอามาให้เหมือนอยู่บ้านเลย นี่ห้องอาบ ที่ทำธุระส่วนตัว โอ้ยวันนี้อากาศเย็นมากๆเลย พี่บอกว่าถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะจะเย็นกว่านี้อีกหนาวกว่านี้อีกโอ้ยถ้าหนาวกว่านี้แม่ก็ไม่ไหวแล้วนะ ดิวดิว ให้สองพี่น้องเขาเล่นกันไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่พาชมบรรยากาศ ข้างนอกกัน
หนูจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ทุกคนต้องไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าเป็นสายถ่ายรูปนะคะแบบ
<laughs>
มุมถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ถ้าใครติดตามไอจีเพปี้อยู่นะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็ถ่ายถ้าเพปี้ใส่ฟิลเตอร์ แต่ ถึงถ่ายยังไงคือมุมเขาสวยมากเลยค่ะ ทุกคน สวยจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ มุมข้างนอกยังสวยเลยค่ะพี่ปี้กับพี่ปี้ก็ไปถ่ายค่ะ
อ่ะ ไปมุมเดิมเอาไปมุมเดิมที่คุณแม่เคยเพิ่งมาเมื่อกี้ไหนดู
เนี่ยค่ะหนูก็จะถ่าย
โอ้อันนี้มุมนั่งเล่นนอกบ้านค่ะ
สวยมากเลยค่ะมันเย็นด้วยค่ะ คือ
มันหนาวเนาะหนาวไหม
ถ่ายรูปมากกว่าค่ะ
พี่เหมียวว่าหนาวไหม ก็พอได้เนาะ
เย็นค่ะ
มันไม่หนาวทรมานกายมาก แต่ถ้าหิวข้าวต้องสั่งข้าวที่โรงแรมมาทานนะคะ เพราะว่าเราไม่น่าจะออกไปข้างนอกละนี่เราเตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยค่ะ มันดูสบายไปหมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นถุงที่คุณแม่เตรียมมาเชียว ขาดไม่ได้เลย คือ กันไว้ป้องกันไว้ค่ะ เราไม่รู้ว่า สถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละที่มันเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่คุณแม่ต้องเตรียมมาในทุกครั้งเลย ขาดหนึ่งอย่างนะ ยาธาตุน้ำขาว แม็ก77สองอย่าง เอาไว้ กันปวดท้องท้องเสีย เพราะว่าเวลาไปเที่ยวคุณยายชอบท้องเสีย คุณยายก็จะบอกให้เตรียมยาธาตุน้ำขาวให้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศโดยรวมของยามค่ำคืนที่เรามาถึงโรงแรมนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา แล้วก็แน่นอนว่าเราจะมีรีวิวที่พักของเราให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย จิ๋วบ๊ายบายหน่อย อย่าเอาตูดให้เพื่อนๆ จิ๋วดิว
กวินกวิน
อุ้ยตุยกวินครับอันนี้คือกันยุงนะ แล้วก็มีที่อยู่ในห้องน้ำคุณแม่เอามาคือสติกเกอร์หัวหอมด้วยเนี่ย แล้วก็มีสเปรย์ฟอกอากาศสเปรย์ฉีด ยูคาลิปตัสป้องกันไว้ มีไว้ ไม่เสียหลายไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร